นี่หรือสะพาน สะพานที่เล็กที่สุดและเสียวที่สุด นี่หรือสะพาน สวัสดีครับ ผมนัท วันสิริ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง นี่หรือสะพาน นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำริมคลองเจ้าพระยา เท่าที่เคยได้ยินมา นี่คือสะพานที่เล็กที่สุด และยังสูงที่สุดอีกต่างหาก รถเล็กสามารถสัญจรไปมา เดินรถได้ทางเดียว สะพานนี้ตั้งอยู่ในซอยวุฒากาศ จอมทอง เส้นที่จะทะลุไปพระราม 2 ถนนในซอยนี้ถือว่าเล็กพอสมควร